ไม่ค่อยแน่ใจ กับท่าทางการกระทำที่หน้าเธอที่แสดงออกบางทีก็คิดว่าใช่แต่บางทีก็ยังไม่ชัวร์ ไม่ค่อยมั่นใจ เมื่อจะรู้แต่ไม่รู้เมื่อแต่ชัดแต่ก็มัวไม่รู้คำตอบมันอยู่ที่ไหน เคยได้ยินที่ใครก็พูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาบอกกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ ที่อยากจะหลอกให้ก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย ถามคำตอบคำทุกๆครั้งที่ฉันนั้นอยู่กับเธอฉันพูดไม่ออกยิ่งเธอเข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นตลอดก็เหมือนว่าเธอน่ะคิดอะไร
แต่เธอไม่เคยบอกเลยอะ
เคยได้ยินที่ใครก็พูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตาเต้นได้ใช่กันเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาบอกกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ ที่อยากจะหลอกให้ก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาบอกกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ ที่อยากจะหลอกให้ก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลยอย่ามาหลอก
อย่ามาหลอกฉันเลยเธอ
เขาบอกกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ
เสียงอิงเสียงอิง
โอ้
อย่ามาหลอกฉันเลยเธอ
ที่อยากจะหลอกให้ก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
เพื่อนๆ คะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube และเพจของบ้านเพื่อนบางแสนด้วยนะคะ จะมีไลฟ์สดเพลงเพราะๆให้ฟังทุกวันเลยค่ะ กดเลย